รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
สวัสดีค่ะ ทั่วทั้งโลกตอนนี้ต่างก็ต้องเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ และทรัพยากรน้ำกันทั้งนั้นเลยนะคะ ประเทศไทยของเราเองก็ต้องผ่านช่วงที่หนักมากๆเช่นกันค่ะ ทางออกที่ดีก็คือการปรับตัวค่ะ ทั้งในส่วนของภาครัฐอย่างกรมชลประทานเอง และที่สำคัญที่สุดก็คือพี่น้องประชาชนและเกษตรกรทุกคนก็ต้องปรับตัวเพื่อให้สามารถรับมือกับสถานการณ์ได้ค่ะ วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำกันว่ากรมชลประทานดำเนินการอย่างไรบ้าง ทั้งในช่วงฝนและช่วงแล้งค่ะ
หลังจากเราต้องลุ้นกันจนเหนื่อยกว่าจะพ้นแล้งช่วงต้นปีมาได้พอเข้าสู่ฤดูฝนที่พอจะมีปริมาณน้ำฝนตกมาให้ได้ดีใจแต่กลายเป็นว่าฝนที่ตกส่วนใหญ่กลับตกใต้เขื่อนจนทำให้พื้นที่ตอนบนของประเทศยังมีปริมาณน้ำไหลลงเขื่อนน้อยกว่าที่หวังหนำซ้ำปริมาณฝนที่ตกยังไหลสู่พื้นที่ตอนล่างหลากลงลำน้ำจนเกินความจุที่รับไหวล้นเข้าท่วมพื้นที่ลุ่มต่ำริมน้ำอย่างที่ได้ยินข่าวกัน ทำไมมีเขื่อนแล้วแต่น้ำยังท่วมยังแล้งกันทุกปีคำอธิบายแบบง่ายๆก็คือการที่เรามีเขื่อนก็เหมือนเรามีโอ่งรองน้ำฝนเก็บไว้เมื่อน้ำฝนตกลงมาบ้านเรามีโอ่งอยู่น้อยรองจนเต็มโอ่งแล้วก็ต้องปล่อยส่วนที่ล้นทิ้งไปแต่บางทีฝนก็ไปตกที่อื่นเพราะเราบังคับฝนฟ้าไม่ได้ก็ทำให้โอ่งของเราว่างน้ำบางครั้งน้ำฝนก็ตกมามากจนน้ำล้นจากที่อื่นมาท่วมบ้านเราก็มีเราลองคิดว่าหากทุกวันนี้ตัดเขื่อนที่อยู่ตอนบนของประเทศออกเอาแค่สี่เขื่อนหลักภูมิพลสิริกิติ์แควน้อยป่าสักเท่านั้นจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อฝนตกหนักไม่ว่าจะตกเท่าไหนก็จะหลากลงมาหมดเท่านั้นพอฝนหายน้ำก็แห้งหายไปหมดเช่นกันเพียงเท่านี้ก็สะท้อนภาพความจำเป็นของเขื่อนกันแล้วนะครับแม้ประเทศเราตอนนี้จะมีเขื่อนที่เป็นเสมือนโอ่งยักษ์ที่จะเก็บน้ำไว้ใช้ยังไม่มากเพียงพอต่อความต้องการและความจำเป็นแต่ที่ผ่านมากรมชลประทานหน่วยงานที่ดูแลด้านน้ำของประเทศก็ได้ทุ่มเทในการบริหารจัดการน้ำทั้งช่วงฝนช่วงแล้งอย่างเต็มศักยภาพเท่าที่ทรัพยากรที่มีอยู่พร้อมเพิ่มขีดความสามารถพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งเพื่อหาทางเพิ่มโอ่งน้ำยักษ์ในพื้นที่ที่ยังขาดแคลนหาทางเติมน้ำลงโอ่งที่ว่างด้วยน้ำที่ล้นจากโอ่งอื่นๆหลากหลายวิธีการถูกคิดค้นและพัฒนาเพื่อนำมาแก้ไขบรรเทาทุกปัญหาน้ำให้กับคนไทยเรียกได้ว่าตลอด หนึ่งร้อยสิบเก้า ปีเพื่อแผ่นดินไทยกรมชลประทานได้สร้างความมั่นคงน้ำให้ค่อยๆเกิดขึ้นและจะก้าวไปสู่เป้าหมายในการบริหารจัดการน้ำได้อย่างยั่งยืนในอนาคต จากอิทธิพลของพายุดีเปรสชันเตี้ยนหมู่ที่ทำให้เกิดฝนตกหนักในหลายพื้นที่โดยเฉพาะในภาคเหนือและภาคกลางที่ปริมาณฝนสูงกว่าค่าเฉลี่ยถึง เก้า เปอร์เซ็นต์ แต่เนื่องจากฝนส่วนใหญ่ตกด้านท้ายเขื่อนจึงส่งผลให้มีน้ำล้นตลิ่งและน้ำท่วมขังในพื้นที่ลุ่มกรมชลประทานย้ำได้ใช้ระบบชลประทานที่มีอยู่เร่งบริหารจัดการน้ำในทุกพื้นที่อย่างเต็มศักยภาพเพื่อให้พ้นวิกฤตโดยเร็วที่สุดทั้งนี้กรมชลประทานได้เฝ้าระวังสถานการณ์น้ำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงปรับแผนระบายน้ำจากเขื่อนและประตูระบายน้ำต่างๆเพื่อพร่องน้ำและบริหารพื้นที่ลุ่มต่ำให้เป็นแก้มลิงหน่วงน้ำเร่งระบายน้ำในลำน้ำเพื่อรองรับน้ำหลากจากพื้นที่ตอนบนพร้อมทั้งจัดจราจรน้ำเตรียมพร้อมเครื่องจักรเครื่องมือไว้ในพื้นที่เสี่ยงเข้าไปช่วยเหลือได้ทันทีช่วยบรรเทาความเดือดร้อนและลดผลกระทบต่อประชาชนให้ได้มากที่สุด
ด้วยความเป็นห่วงของรัฐบาลนะครับด้วยความเป็นห่วงของกรมชลประทานนะครับเราจะบริหารจัดการให้ได้รับผลกระทบน้อยที่สุดนะครับและโดยเฉพาะสถานการณ์ปัจจุบันในเรื่องของโควิด สิบเก้า ก็ขอให้พี่น้องประชาชนได้มีความปลอดภัยในทุกมิติ นะครับรวมถึงฝากถึงให้กำลังใจกับบุคลากรของกรมชลประทานนะครับที่ทำงานกัน ยี่สิบแปด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเพื่อพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงครับ
แม่แตงเมื่อก่อนนี้เราไม่มีฝายใช้ชาวบ้านอะไรนะเกณฑ์กันไปทำฝายฤดูน้ำหลากมามันก็เอาไปหมดปีหน้าก็ทำกันใหม่อีกเอาน้ำเข้ามาใช้ได้ประมาณสามตำบลเท่านั้นแหละหลังจากทางกรมชลประทานเข้ามาสร้างฝายให้เรามีระบบส่งน้ำดีขึ้นเกษตรกรก็เพิ่มจำนวนการใช้น้ำเยอะขึ้นไม่ใช้แค่อำเภอแม่แตงแล้วทางกรมชลประทานก็ขยายทั้งห้าอำเภอเลยก็ดีใจครับ ก็มีการแก้ไขขุดแก้มลิงที่หลังฝายเนื้อที่หลังฝายแล้วมันมีอยู่เจ็ดร้อยกว่าไร่แล้วก็จะมีโครงการฤดูน้ำหลากนี่แหละจะเจาะอุโมงค์จากแม่แตงแม่ตะมานเนี่ยไปที่ฝากไว้ที่แม่งัดแล้วก็หลังจากฝากไว้แม่งัดแล้วแล้วก็ทางแม่งัดก็ปั่นไฟเสร็จแล้วก็ สู่เข้าลำท่อแล้วก็จะมาลงที่คลองสายใหญ่เราอีกทีนึงเฉพาะฤดูแล้งก็ดีใจขอให้มีน้ำเถอะถ้างั้นไม่มีเชียงใหม่ไม่มีน้ำใช้ <laughs> ประปาส่วนภูมิภาคจังหวัดเชียงใหม่ก็น้ำแม่แตงเรานี่แหละครับแม้กระทั่ง ประเพณี สงกรานต์นะครับต้องอัดน้ำเข้าในคูเมืองเชียงใหม่ให้เต็มหมดไม่ใช่เฉพาะการเกษตรอย่างเดียว